วันนี้เราจะมารีแคป สั้นๆเกี่ยวกับบท 3X นะ ก็ หลังจากที่ซองเชอร์ ตบเงาไปก็ ผ่านมาสักพักก็ เราก็ได้ไปที่ลังเชอร์เพื่อไปดู เกี่ยวกับ งานศพซองเชอร์นะ แล้วก็ได้คุยกับพวก วิถี หลายๆคนทั้งเทเลมา แลนเทน ประมาณนั้น <laughs> แล้วก็ เราได้รู้ว่าความจริงแล้วซองเชอร์ยังไม่ตายนะ แล้วก็ โดนตัด <laughs> โดยวิต้า แล้วเราก็ได้รู้ว่าเราเป็นโค้ชนะ ก็ เราได้กลับไปที่โลกแห่งความจริงที่อยู่บนดวงจันทร์ ซึ่งได้รู้อีกว่า มาก็คือเป็น ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะ ที่เฮเลียแล้วก็ โคลารี่ได้ไปเจอนะ แล้วก็กลับมาที่ แถวแถวดวงจันทร์นะ เราได้เจอกับเมโบเนีย ในโลกแห่งความเป็นจริง และได้รู้ว่าเคียน่า หลับไหลเพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับ ภัยพิบัติเงาที่เกิดขึ้นที่มานะ ก็ได้เจอกับเฮเลียและคอลลี่ และสิ่งที่ ทำให้น่าตกใจมากที่สุดในเนื้อเรื่องบท EX อันนี้ก็คือ มีแค่ Dream Seeker ที่จำเซนาดีน่าได้นะ ก็คือ คนอื่นจำไม่ได้ โค้ชก็จำไม่ได้ <laughs> นะ ไม่มี เกี่ยวกับการบันทึกของเซนาดีน่า กลับไปที่ Dream Seeker ตัดสินใจที่จะกลับไปที่ โลกนั้นต่อนะ มาในนั้นแหละ <laughs> กลับไปเจอวิต้า แล้วก็ได้เห็นวิต้าลงไปได้แล้วนะ ลงไปเดินเล่นที่มาได้แล้วพร้อมกับ Dream Seeker และตอนนั้นก็ได้ เห็นความทรงจำของ Dream Seeker และเซนาดีน่า ที่ Dream Seeker จำไม่ได้ ก็ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็จบตรงที่ พี่เฉินเราก็ มาจับ Dream Seeker ซึ่ง ก็ประมาณนี้สำหรับรีแคป ก็ มาคอมเมนต์มาบอกอะไรกันได้ว่าคาดหวังอะไรในบทที่ 4 นะ ที่จะมากันในสัปดาห์หน้า ก็ เดี๋ยวจะมา ส่วน เกี่ยวกับเนื้อเรื่องก็อย่างที่เคยบอกไปว่าเราจะมี กำหนดเวลา 1 สัปดาห์ก็คือ ถ้าเกิดเนื้อเรื่องออกเมื่อไหร่เราก็จะเว้นไว้ 1 สัปดาห์เพื่อ รอให้คนไปเล่นเราถึงจะมาทำคลิป เกี่ยวกับเนื้อเรื่องแล้วก็มา วิเคราะห์อะไรสักนิดหน่อยนะ ก็ประมาณนั้นสำหรับ คลิปรีแคปนี้นะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิป เนื้อเรื่องใน บท 4 ด้วยนะก็ ไปเจอกันครับ